สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับ ดูตำหนิแท้ดูราคาตลาดค่านิยมว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดูจุดอ่อนเหรียญว่าเหรียญเนี้ยมีจุดอ่อนตรงไหนนะครับ แล้วก็ยินดีรับเช่าพระซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ผมทิ้งไลน์และเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับ เป็นเหรียญ ยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับ หรือเขาเรียกกันว่าเหรียญกี่คอ หรือเรียกกันว่าเหรียญพุฒซ้อนนะครับ ปี 2511 นะครับ รุ่นนี้แบบนี้อาจจะมี 09 มีปี 11 นะครับ แต่เหรียญนี้เป็นปี 2511 เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้า เหรียญนี้ยังพอได้เห็นว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าอยู่นะครับ ดูสังเกตตรงหน้าผาก จมูกนะครับ พระมีร่องรอยการใช้มาบ้างอัลปาก้ากระไหล่เงินนะครับ หรือว่าชุบนิกเกิลนะครับ เหรียญนี้เรามาดูบล็อกกันก่อน เหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดาสุดนะครับบวยสุดก็คือ บล็อกไม่มีเลข5นะครับ หูไม่ขีดนะครับ เป็นบล็อกธรรมดานะครับบล็อกบวยสุด เรามาดู ตำหนิเก๊แท้กันเลยดีกว่า ว่าเขาดูกันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อปากก้านะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นชุบนิกเกิลนิกเกิลจะบางๆนะครับ เหรียญปี 2511 เหรียญนี้เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสชัดๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงข้างใบหูหลวงพ่อเนี่ย ยังมีเส้นบางๆอยู่นะครับ วิ่งกระจายออก ค่อนข้างจะคมนะครับ บางมากๆ แต่เหรียญเนี้ยเขาน่าจะ เก็บมาไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็เห็นอยู่แต่เห็นบางๆบางมากนะครับ ผิวๆอยู่ข้างใบหูวิ่งออกกระหนกข้างๆนะครับ เหรียญนี้ก็ ธรรมชาติเหรียญนะครับ ตึง ไม่เบลอร์นะครับ เหรียญคม เป็นเนื้อปากก้านะครับ ปี 2511 ดูเม็ดตาหลวงพ่อเป็นเม็ดเลยครับ เรามาดูหลังเหรียญ ดูเจาะก่อน เหรียญนี้ใช้มานะครับ ก็เลย เห็นไหมครับว่าด้านบนเนี่ย เขาห้อยมา ก็เลยเสียดสีมากๆ รูข่วงก็เลยดูกว้างนะครับ แต่เหรียญเนี้ยปกติแล้วรูเจาะเนี่ย ก็ไม่กว้างมากนะครับกำลังพอดีไม่ฟิตมากนะครับ มีเนื้อปิ้นออกมาเล็กน้อยนะครับ มีเนื้อปิ้นเล็กน้อย ด้านหลังเหรียญก็มีกระแสวิ่งออกบางๆนะครับแต่บางมากนะครับ บางเหรียญอาจจะไม่เห็นเพราะว่าชุบนิกเกิลหนานะครับ เรามาดูลักษณะการตัดเหรียญ ปี 2511 นะครับเหรียญนี้ นี่เห็นไหมครับสับไม่ทะลุนะครับไม่ขาดเป็นฟันใหญ่ๆบ้างนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ดูด้านบนนะครับ เห็นไหมครับว่า จะสับไม่ขาดเล็กๆนะครับเป็นฟันใหญ่ๆ แล้วจุดอ่อนของเหรียญนี้นะครับผมก็จะดูตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมด้านบนเนี่ยเป็นฟันใหญ่ๆครับ เหรียญนี้มี2ลักษณะการตัดเหรียญนะครับนี่เป็น1ลักษณะการตัดเหรียญ และด้านนี้นะครับส่วนที่ผมจำ นะครับ นี่เห็นไหมครับข้างบนเนี่ยเขาจะมีฟัน อยู่1ฟันนะครับ ด้านบนสุดตรงตัวตัดนะครับ แล้วก็ต้องจำร่องรอยการลักษณะการตัดเหรียญให้ได้นะครับ ถือว่าอย่างนี้แท้ดูง่ายมาตรฐานสากลนิยมนะครับ ดูไม่ยากนะครับแล้วราคาเรามาถึงที่ราคาค่านิยมค่าตลาดเหรียญนี้นะครับบล็อกธรรมดานะครับตอนนี้สวยๆก็อยู่ หมื่นบวกลบนะครับหมื่นบวกลบสวยๆพระสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับหมื่นกว่าบาทหมื่นบวกลบนะครับไม่แพงมากนะครับชั่วโมงก่อนแพงมาก 20,000 30,000 30,000 กว่านะครับ ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ แล้วก็ใครจะ ให้เช่าซื้อพระและซื้อขายแลกเปลี่ยนผมทิ้งไลน์และเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้ว นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ ว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปหลวงพ่อท่านใดนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ